ก็เคยสอนหรือเปล่าว่าคําว่าไอศัดเนี่ยมันสามารถต่อทายได้ทุกประโยคไม่ว่าจะพูดอะไรก็ตามยังอะไรก็ได้ลงท้ายด้วยไอศ <laughs> ัดคือเขาชอบอะพัอิ่ังก็เงี้ยอ๋อตอันนี้あのこの前あの挨拶っていう言葉を教えたんでしょ？<ン>でこの言葉の使い方を教えるってもっとあの対人ボックス使えるようにしてやる。う<ン> なんか、うんどこど、どこの言葉でも最初に、っって、て言言ももど、この葉で使えるそう o k ーーーーあの、人の名前読んで「愛さって言ってもうん。使えるあああっちさんに試してみていいよあっ <laughs> ちさんおいぞい สวัสดีค่ะไอสัตตอ้าวัสดอสัตว้าวงว้าวว่ไว้าวอไม่ใช่มไม่ช่เมไอส่มเอ่้ได้แล้วดูอะแล้วก็ถ้าเกิดไม่อยากให้มันยาวอะให้ลงท้ายด้วยคำว่าค่ะจะได้ดูแบบน่ารักขึ้นอのไอสัตว์เจม่อ あ,あどうそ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 そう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 そドそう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 そ